วันนี้ใครก็ได้วันนี้เห็นหน้าที่ความสุขความสนุกสนานด้านบนเวทีพี่ๆน้องๆนะครับ
ครับผม
เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็อีกหลายๆท่านวันนี้ตั้งใจที่จะมาร่วมสนุกด้านบนเวทีไม่ต้องห่วงนะครับแต่วันนี้
ขยายคำเพราะว่าเราเลิกให้ฟังหน่อย
เราเลิกนี้แปลว่าค่อนข้างถ้าอยู่ในอยู่มาภาคกลางเขาจะเรียกว่าค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อยนะครับนะแต่ไม่มีอะไรนะครับนะ
อ๋อ
ภาษาอีสานเรียกว่า
ครับ ว่า
มั่วนาหั่นครับ
โอ้ย อ่ะอาจารย์เต้ยส่งต่อเลยอาจารย์เต้ย
ขอบพระคุณครับขอบคุณนะครับน้องเจนท่าตาแล้วก็พี่ออยราชีนนะครับจากไทยรถแห่หน่วยที่หนึ่งครับนะครับออกพรรษาดีนะครับฝากพวกเราไทยรถแห่นะครับทั้งสองหน่วยสองทีมงานนะครับก็จะเป็นรูปแบบรถแห่ดนตรีสดนะครับสิบสองล้อในฤดูกาลหน้านะครับฝากพี่น้องนะครับติดต่อนะครับทั้งการแสดงไดเดอร์นะครับที่บุญด้วยกันในงานน้องคุณพ่อคุณแม่เนาะนะครับหลายท่านรอคอยครับ
ผม ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ขึ้นยังไงบัดเนี่ย
อ่ะเราสักครู่กันแล้วกันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขึ้นมาร่วมกับพี่ๆไทยรถแห่นะครับวันนี้
ขึ้นแบบไหน
ขอบคุณพี่น้องสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เด้อนะครับผมวันนี้ แม่ยีหลาหน่อย สวัสดีครับ
ขออนุญาตพ่อโจเด้อจ้าเด้อ สักข้าวหนึ่งผมมาอยู่ไทรถแห่ก่อนหน่อยหนึ่ง
ผมก็จะไทยเราแพ้เลยได้บัด
ก็เข้าใจ ก็หูอยู่ว่าเรื่องของเฮามันจบไปแล้ว บ่ควรแอวบ่ควรทักหาอย่าเขาสิว่าแล้วเจ้าสิเพียง บ่หัวใจมาไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าสันจะเป็นหยังจึงมันทักมา ก็เพราะว่า มันยังคือฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเล่า เจ้ากับเขาที่มีปัญหา มันบ่ทันเจ้าหา เจ้าก็อยู่ใจได้ เลย ต้องเจ็บต้องบ่ทันได้ บ่ใจบ่คือ บ่ทันเจ้าหา ขอโทษได้บ่ตอนนี้ รักเธอที่บ่คนนี้ โอ้ยว่าตอนนี้ สีเจ็บบ่คือเก่าแล้ว โอ้ ขอบคุณเสียอาร์มด้วยนะคะ มันยังคืนหอเจ้า หูอยู่ว่าบ่อยากเล่า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันสา เจ้าเบื่อใจร้ายหลาย ตอบแทนน้องแม่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดี บ่ทันสา ขอโทษได้บ่ตอนนี้ รับสายบอกความเอง อยู่ตอนนี้ก็มันบ่ทันสา เจ้าเคยใจร้าย ตอบแทนน้องแม่ก็ได้ขอใจน้องรู้สึกดีบ่ทันสา น้องขอละมาได้บ่ตอนนี้ รับสายบอกที่บอกความเอง อยู่ว่าตอนนี้สีเช็ดบ่คือเก่าแล้ว อยู่ว่าตอนนี้ สีเช็ดบ่คือเก่าแล้ว เสียงว่ามันจะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ จุจุจุ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ฝากกินในผลงานเพลงนะคะเด้อเป็นผลงานเพลงอีลานี่ล่ะจ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หูอยู่ว่าผลงานเพลงหยังเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ อาจารย์เด้อ สาดส่องสายตาฉันแทบทาหน้าหน่อยพอเพื่อนหน้าจอยนางเอกน้อยสิบดังละน้อ บ่เคยนักหาน้องเคยหักมาไอ้ส่งยิ้มรอเพื่อน้ำตาไหลคอมือนี่นอรอไอ้บ่เห็น ตัดเส้นใจเป็นพี่บอลพี่บอลหัวใจออกนอนคือถือก้อนที่ผ่านไปลงสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาคนวันนี้นอนน้องหัวใจล้นคือพอแต่คน เคยให้แรงใจ เชิญเชิญ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเมิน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 มานะแต่มันจะเพียงผ่านวันทิ้งไอ้ว่าสิ่งใจต้องมาวาสนาเฮาน้องน้องก็ทำหน้าเจ็ดน้อยน้องยังได้ความเก่าอยู่มีเสียงกับพ่อสำเร็จละกับพ่อสำเร็จไปแล้วหลงทางนะไปเยี่ยมพระเถิดนะอาจารย์ ก็พอไปยังสาขาของห้างวัดใจไอ้ได้ไปลอยลอยทิมนางน้อยไปหามหอนว่าคือตะบาไอ้จังมาไอ้จังนอนนางเอกใหญ่เจ้าตีนอ่อนตอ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 นทำเอาแม่เสือแดงดูฟังว่า เศร้าลำเพลินบาบาแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห่งใบมาน้อยใจขึ้นมารอน้ำตาไหลฟูลำพอแน่พอสู้น้องพอละน้องพออายุไอ้ขึ้นไม่หูแห่งใจ ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายว่าว่าไอ้นาลาลืมอายฝากพาหัวเปียสีสะเกตมาน้องบ้างบ่ไหลลางแม่นทางใจตาเป็นพี่น้องกันสินะมันกลายเป็นหมาน้องกันสิต้นเทียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มาอายมาฟังน้องแม่น้องนั่งใจน้องกับนางเอกน้อยสิเสียก็ไปหายอันพ้นพ้นใจให้คืนกูให้คืน โอ้สุดยอดอาจารย์ตีพนักกันใดก็คงจะทราบอาจารย์ ผู้ใดบอกมาคอยอยู่แล้วนี่นะ